ก็ครับก็ไม่รู้ว่าแขกรับเชิญ อี พี นี้ครับจะเป็นคนแบบไหนนะครับผม เอ็งรู้ไหมว่าเอ็งอ่ะต้องทำเมนูเนี้ยให้พี่กินอ่ะ อือหือ เก่าพี่ตายเลยเนี่ยน้อง สวัสดีครับวันนี้พบกับรายการกองโจรฟู้ด ก็วันนี้ครับตากล้องขอหนึ่ง keyword หมา หมาอ๋อ หมามันคือมีสี่ขาเราไม่รู้ทำไมแต่มันคือหมาอ๋อเอางี้อย่าเสียเวลาดีกว่าเราไปหาแขกรับเชิญดีกว่า ไปหาแขกรอบรั้วกัน let's go ก็ครับก็ไม่รู้ว่าแขกรับเชิญ อี พี นี้ครับจะเป็นคนแบบไหนนะครับผมก็ มาลุ้นกันดีกว่า แมทปะ น้องกินข้าวยังครับ
กินกินแล้วครับ
น้องต้องทำตัวว่างเข้าใจไหมถ้าพี่บอกว่ากินข้าวยังบอกว่ายังไม่กินเข้าใจไหม
เข้าเข้าใจครับพี่
โอเค โอเคครับเราได้แขกรับเชิญแล้วครับน้องกินข้าวยังครับ
ยังยังครับยังครับยังไม่ได้กินเลย
โอเคครับ เดี๋ยวเราไปกินร้านที่น้องชอบกินกันดีกว่าโอเคนะ
ได้ได้ครับ
ไปกันเลย ไอ้น้อง ฝั่งนี้หันมาพี่ไม่อยากบิดเองออกกล้องนะนั่งดีๆ
อ๋อ ได้ครับพี่ขอโทษครับ
น้องสั่งเมนูอะไรไป
อ่าที่ผมสั่งมาเป็นวันนี้ก็คือหมูทอดผัดไข่ครับผม
โอเคมาชิมกันดีกว่าว่าเมนูที่น้องชอบอ่ะ จะอร่อยแค่ไหนกินพี่สั่งให้แล้ว
ได้ครับพี่ แล้วแล้ว
หยิบช้อนส้อมอยู่นี่หยิบเข้าใจไหม
ครับเข้าใจแล้วครับพี่
พี่ไม่อยากบิดเองออกกล้องอีกรอบหนึ่งนะเข้าใจไหม
เข้าเข้าใจแล้วครับ
เป็นไงบ้าง
อืม อร่อยมากเลยครับพี่
เอ็งรู้ไหมว่าเอ็งอ่ะต้องทำเมนูเนี้ยให้พี่กินอ่ะ ไม่ทันแล้วก็ ไปตัดตอนที่น้องเขาทำอาหารให้ผมกินดีกว่า let's go กล้องฝากปิดหน่อยเหมือนเดิม
A few moments later.
ก็โอเคนะครับหลังจากที่เราไปกินอาหารกันเสร็จแล้วพาน้องมาเรียบร้อย
ครับพี่
เราอยู่ในช่วงเฟส Power Ranger โอเคครับช่วงนี้จะเป็นช่วงที่น้องต้องเลือกวัตถุดิบโดยการเล่นเกมกับพี่เกมวันนี้ก็คือพี่จะให้น้องยิงประตูให้เข้าห้าประตูจากจากสิบลูกที่น้องต้องยิงเข้าใจไหม
ไม่เข้าใจพี่
เฮ้ยไอ้น้อง แค่ยิงลูกบอลมันยากตรงไหนวะ
โอเคครับพี่
โอเคนะ ถ้าน้อง ทำสำเร็จยิงเข้าห้าลูกจากสิบลูกได้เวลาเลือกวัตถุดิบหนึ่งนาที
ได้พี่
ถ้าไม่สำเร็จได้สามสิบวิ
ได้พี่
โอเคนะ
ได้ครับ
ได้งั้นเราไปเล่นเกมกันดีกว่า Let's go
พี่ ไม่ใช่ฝั่งไม่ใช่สนามนี้สนามนู้น สนามนู้น
ฮะ
ฮะ
สนามนู้นไม่ใช่สนามนี้
โอเค
นะไปฝั่งนู้นนะพี่นะ
โอเคครับ
โอเคครับ
ไปน้องไปพี่ ไอ้น้อง
Uh.
มาเล่นเกมกันดีกว่าลูกแรก
หนึ่งเซฟ
เซฟไป ลูกที่สอง มาเลย ลูกสอง ลูกสาม เข้า
ไม่เข้าครับ
เข้า เข้าวะ เข้าวะคนยิง เข้า
เข้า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 
เข้าเข้า เข้าสามเหลี่ยมเลย
เข้าสามเหลี่ยมเลย
ลูกที่สี่
สองลูกแล้ว
ลูกที่ห้ามาเลยอย่าชักช้าได้แค่สองอย่าทำเป็นหยองไงน้อง
เฮ้ย สามเซฟแล้ว
ลูกที่หก น้องเหลือโอกาสแค่ลูกเดียวแล้วน้อง อ่าบอลอยู่ไหน
กูเรียกว่าเซฟแล้วกันลูกที่เท่าไหร่แล้ว
ลูกที่หกต่อไปลูกที่เจ็ดไอ้น้องไปเส้นเลยไม่สนใจพี่ ลูกที่เจ็ดมา
เข้า
เหลืออีกสองไอ้น้องต้องเข้าแล้วเว้ยมาลูกที่แปด แพ้แน่ ว้ายอุ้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 ยประตูประตูอยู่นี่อุ้ยอุ้ย ประตูอยู่นี่น้องยิงไปไหน เหลือสองลูกสุดท้ายห้ามพลาดมาต่อไปลูกที่เก้าแล้วเหลือสองลูกห้ามพลาด เกมจบ เก่าพี่ตายไปเลยน้อง
เอาเหลือสองลูกสุดท้ายไงพี่
อันเนี้ยลูกสุดท้ายของเองแล้วถ้าเองพลาดเองไม่ได้ถ้าเองเข้าเองได้ ลูกสุดท้ายลูกที่สิบ เข้าปะเบื้องหลัง คนเตะเข้าปะครับ
เข้านะ
เข้าเหรอ
เข้า เฉียดคานเลย
ขอขอไม่ ก็นะครับเมื่อกี้น้องเขายิงเข้าพอดีห้าลูก ได้เวลาเลือกวัตถุดิบกี่นาทีบอกเขาไป
สิบนาทีครับพี่
หนึ่งนาทีไอ้หนุ่มสิบนาทีก็เกินไป โอเคนะเมื่อกี้น้องทำภารกิจ สำเร็จนะครับก็ได้เวลาเลือก หนึ่งนาทีอ่ะพี่เลือกหนึ่งนาที
ได้ครับพี่
ถ้า เวลาหมดพี่เก็บนะแต่ถ้าเสร็จก่อนก็เรียกมาให้พี่เก็บได้โอเคปะ
โอเคครับพี่
โอเคเลือกไว้งั้นพี่ไปละ
มันใช้อะไรบ้างนะ ไม่รู้เหมือนกัน เสร็จแล้วพี่
โอเค ก็ น้องเลือกวัตถุดิบเสร็จแล้วเราไปทำกันเลยดีกว่าไป
ได้พี่
กล้องคัดเลย
ถือสองมืออยู่อะดิ
เอามือปิด ก็นะครับน้องเขาได้เลือกวัตถุดิบเสร็จไปแล้วก็จะมี หมูสันนอกซีอิ๊วขาวน้ำมันหอยแป้งทอดกรอบน้ำตาลทรายเกล็ดขนมปังไข่ไก่ โรตีเอ้ยรสดีพริกไทยดำน้ำมันพืชโอเคก็ ทำกันดีกว่า ก็ พวกเราเน้นปลอดภัยไว้ก่อนนะครับ ก็จะเป็นถุงมือนะครับไปใส่ถุงมือกันเลย เดี๋ยวขั้นตอนแรกเราจะทำอะไรกันครับ
อ่าอย่างแรกเลยก็จะ ทำแป้งเตรียมไว้ครับแล้วก็จะมาทำส่วนของหมู ทำให้หมูมีรสชาตินิดนึง
อ๋อผมลืมไปเลยก่อนที่เราจะเริ่มทำกันนะเรายังไม่รู้จักน้องเลยนะครับ ชื่ออะไรครับ
อ่าชื่อนอสนะครับ N O S
นอสนะครับผม ก็ครับนอสก็เรียนคณะไหนสาขาไหนครับ
เรียนคณะสถาปัตย์ครับสาขาการออกแบบสื่อดิจิทัล
เอก
เป็นเอกภาพยนตร์นะ
อ่าก็นี่ครับแล้วก็ หมู เอาหมูทำอะไรก่อนครับคุณนอส
ก่อนอื่นเราจะใช้ส้อมครับ เจาะไปที่ตัวหมูให้มันมีอากาศทำให้สุกเร็วขึ้น
โอเคครับก็เจาะหมูกันก่อนเลยนะครับ ก็ครับต่อไปคุณนอสเตรียมหมูนะผมเตรียมแป้งให้
ได้ครับ
ก็แป้งนะครับเราก็จะใส่ น้ำไปนิดนึงให้มันข้นๆหน่อยนะ ข้นใส
คนอีสาน
ข้นขอนแก่น ปกติชอบคนประมาณไหนคุณนอส
ก็ ชอบคนยิ้มเก่ง อารมณ์ดี
อืม ถ้าใครอยากรู้เรื่องความรักนะครับก็อย่าลืมไปติดตามแมทปากกันนะครับ เป็นรายการหาคู่ช่อง KAOZEN นะครับอย่าลืมติดตาม เดี๋ยว ทิ้งลิงก์ description ไว้ใต้ลิงก์ description
ทำไงต่อ
ก็ เราอันนี้เราจะหมักใช่ไหมนี่ผมว่าใช้จานนี้หมักก็ได้ใส่จานนี้ก็ได้ครับ แป้งประมาณนี้ได้ไหมคุณน็อตเดี๋ยวผมน้ำประมาณนี้นะผมว่ามันเหนียวแล้วผมรอคนนี้เข้าก่อน ถุงมือผมจะหลุดแล้วคุณน็อต
ได้กำลังดีถ้าไม่พอก็อันนี้ใส่แป้งเข้าไป
นะผมว่าเหนียวแล้วนะ ก็อันนี้จะหมักใส่อะไรหมักบ้างครับเนี่ย
อ่าเดี๋ยวจะใส่ รสดีไปในแป้งนิดนึงนะฮะ
ทำไมถึงใส่รสดีครับให้มันมีรสชาติเหรอครับ
ใช่ครับให้มันมีรสชาตินิดนึง
เออว่าใส่ไปในแป้งผมคลุกแป้งไปแล้ว
ไม่อะไรเราใส่เพิ่มได้
เอาได้เดี๋ยวผมคนนะใส่พริกไทยด้วยไหมคุณน็อต
ได้ครับใส่พริกไทยเพิ่มไป
เพื่อความแบบมีรสชาติเผ็ดนิดๆนะใส่พริกไทย ผมก็ลืมไปเลยว่าต้องใส่ก่อนใส่ในแป้งก่อนแล้วค่อยคน <laughs> ผมคนแป้งมาแล้ว
เอ้ยผมยัง ผมยังไม่รู้จักชื่อพิธีกรเลยพิธีกรรายการนี้ชื่ออะไรนะฮะ
ผมชื่อว่าลีโอนาร์โด ดิคาปิโอครับ
โอเคครับคุณลีโอนะให้
ผมว่าพริกไทยมันก็กำลังดีนะคุณน็อต
คุณคุณชอบกินเผ็ดไหมฮะ
ไม่กินเผ็ดครับไม่กินเผ็ด
อันนี้แป้งได้ยังครับคุณออม
ผมว่าได้นะครับก็ต่อไปก็เป็น ขั้นตอนการ ชุบ
จะเอาจะเอาแป้งไปชุบครับใช่
จะชุบแล้วนะ
ครับผม
โอเคครับ
ถ้างั้นต่อไปฝากคุณออมตั้งน้ำมันแล้วก็ ตั้งน้ำมันบนกระทะได้เลยครับ
ได้ครับเดี๋ยวผมไปตั้งน้ำมันก่อนนะ ผมว่าน่าจะได้แล้วนะคุณน็อต จะเอาลงเลยไหม
ฉะนั้นก็เบาไฟแล้วก็เตรียมลงเลยครับ
ความรู้พื้นฐานนะครับการที่เรากินหมูดิบบ่อยๆนะครับจะทำให้เราหูดับนะครับ ฮะ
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 อะไรอ่ะคุณพูดอะไรอ่ะ
อ่า ฮะไม่มีอะไรครับทอดหมูเลย
อ๋อจับกระทะให้
จับกระทะเดี๋ยวมันพลิกคว่ำ ก็นะครับก็ตอนนี้ครับเราก็ทอดหมูเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวก็ตัดไปตอน ผัดไข่ดีกว่าเดี๋ยวตอนนี้ผมขอเคลียร์โต๊ะให้มันโล่งกว่านี้ดีกว่าผมรู้สึกว่ามันจะ สกปรกเกินไปแล้วสำหรับรายการอาหารนะครับก็ ตัดไปตอนผัดไข่ดีกว่าครับ นอสเดินไปปิดให้ผมหน่อย ไปจุ๊บกล้องมันสักที โอเคครับก็เมื่อกี้เราก็เคลียร์โต๊ะกันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับต่อไปก็ถึงขั้นตอนการ ผัด ไข่โอเค ก็คุณนอสหั่นหมูเลยครับ
ได้ครับ
โอเคครับก็นี่ กล้องอินเสิร์ตมา หั่นโชว์นี่ขูดกรืดกรืดหากรืดหากรืด ค่อยๆหั่นนะครับคุณนอส อือหือ อือหือ ล่วงหาคลืนหาคลืน โอ้โห ฉ่ำมากนะทุกคนดูดิ นี่ โอ้ยล่วงล่วงล่วงนี่ โหสุกนะครับสุกนะ อือหือ professional โอเคครับก็ถึงหั่นแล้วไว้นี่ก่อนแล้วผัดไข่เลยดีกว่าไหม
ได้เพราะว่าหมูต้องใส่ทีหลังอยู่แล้ว
อันนี้ไม่ใช่ไข่ธรรมดานะครับมันคือไข่ไก่ขอบคุณครับ ก็นะครับ คุณน็อตผัดนะครับผมก็จะคอยยืนให้กำลังใจคุณน็อตอยู่ข้างๆนะครับใช่ไหมครับกล้องนี้นะครับก็ผมจะเล่นกับทุกกล้องครับจะได้ไม่น้อยใจนะครับก็กล้องนี้ก็ ตั้งใจถ่ายผมนะครับ
ด้วยงั้นก็ลงหมูเลยครับ แล้วก็เราจะมาปรุงกัน
ผมเทหมดเลยนะหรือว่าครึ่งหนึ่งก่อน
หมดเลยก็ได้
กัก
มีกั๊กด้วย
ต้องการซอสปรุงรสอะไรป่ะครับคุณน็อต
ผมรู้สึกว่าไข่น้อยไปผมขอไข่ฟองหนึ่ง
ได้ครับ แต่ถ้าไข่เปลือกลงนี้บรรลัยนะคุณน็อตนะผมบอกก่อนเลยนะ <laughs> professional
สวยงามฮะ
โอเคครับ เอาเครื่องปรุงอะไรครับคุณน็อตผมหยิบให้ ซีอิ๊วขาว
เอาซีอิ๊วก่อนก็ได้ครับ
โอเคครับ แต่มันไม่เหมือนที่ร้านไข่สุกอย่างคุณน็อตผมว่ามัน
สิ แบบนี้แหละกำลังดีอร่อย
เราเอาข้าวใส่จานแล้วก็มาโปะราดข้าวเลยไหมคุณน็อต ขอข้าวครับ ผมขออนุญาตชิมก่อนนะครับว่าไข่สุกหรือเปล่านะผมกลัวไข่ไม่สุกอย่างเดียวเลยเอาจริง สุกหรือเปล่าไข่
อืม อร่อย
อืม ผมว่า มีทั้งเค็มทั้งหวานแล้วก็มีพริกไทยนิดๆนะคุณน็อต
ใช่ครับ
แต่ผมว่าไข่มัน
กลม
แฉะๆไปไหมคุณน็อต
ต้องประมาณนี้ครับอันนี้คือสูตรสูตรผมใช่
อ๋อจะได้แบบ จุยจุยซี่หน่อยใช่ไหมคุณน็อตจะได้มีน้ำน้ำ
มันจะมีความจุยซี่ใช่ เพราะถ้ามันสุกเกินไปมันมันจะแบบ มันจะแห้งหมดเลยครับ
ได้ครับ
แล้วพอกินคนกินไปแล้วก็รู้ใช่ไหมฮะถ้าแบบว่าอะไรแห้งๆอะไรเงี้ย
มันจะฝืดคอนะครับ
มันมันจะฝืดคอแล้วมันต้องกินน้ำฮะ
และแบบยิ่งเป็นเมนูทอดเงี้ยครับแบบแห้งๆแล้วกินกับข้าวสวยเนี่ยมันจะโอ้โหกลืนไม่ลงถ้าไม่มีซุปนะ
ใช่ครับมันมันมันเลยต้องมีซุปฮะ
สำหรับผมนะ ได้ข้าวมาแล้วเห็นเปล่ากล้อง นี่ก็เสร็จแล้วนะก็คุณน็อตมายืนตรงกลางผมนี่ ก็ครับก็เมนูนี้ก็ทำเสร็จแล้วนะเดี๋ยวไปหาคนชิมกันดีกว่าครับก็ ตอนท้ายผมจะหาคนชิมก็ให้คุณน็อตฝากผลงานช่องทางการติดต่อได้ครับว่ามีอะไรบ้างตอนนี้นะครับ
ได้ครับ ฝาก ไอ จี นะฮะ เอ็น เอ็กซ์ เอส underscore บี เอ็กซ์ เอ็กซ์ เอ็น นะครับ เดี๋ยวให้ทีมงานขึ้นไว้ด้านนี้ได้เลย
แล้วผมได้ข่าวว่าคุณน็อต มีรับจ้างตัดงานด้วยใช่ไหมคุณน็อตมีไหม
อ๋อใช่ครับ ก็ก็ยังรับตัดงานอยู่ครับ Editor ก็สามารถทัก ไอ จี มาได้เลย
นะครับก็วันนี้ก็ขอบคุณแขกรับเชิญเรามากนะครับก็แล้วก็รสชาติเป็นไงผมจะมาบอกอีกทีนะเดี๋ยวผม
ขอบคุณครับ ได้ครับ
ไปให้มิชลินสตาร์ของผมชิมให้ก็วันนี้ก็ขอบคุณครับคุณน็อต
โอ้ ครับผม ขอบคุณครับ
ตากล้องปิด ไปครับก็ทำเสร็จแล้วไปให้ เจ้าเก่าเจ้าเดิมแล้วกินกันดีกว่า let's go ไป
นะครับนักศึกษาที่ ทุกทุกอาทิตย์แล้วแต่เขาจะว่างที่เขามาทำนะก็
ใช่ครับ
ก็ให้ชิมนะโอเครู้สึกโอเคครับผมก็
นี่ครับ อาวุธครับเดี๋ยวผมแกะให้ลุงยาม
โอเคได้ครับผมก็ ทำอาหารให้เราชิมให้เรา
ใช่ครับ
ก็ก็ผ่านนะครับผมมาครับผมรู้เรื่องขอบคุณครับ
นี่ครับลุงยามชิมแบบรีวิวผมหน่อยครับ
อืม
บอกได้ตรงๆนะครับลุงยาม
อืม ครับ วิ ตะคริวกิน
ไม่เป็นไรครับ
อืมครับอร่อยครับข้าวก็นิ่มอะไรเนื้อเนื้อไก่ก็สุกดีครับโอ้เรียบร้อยโอเคครับอืม
นะครับก็ขอบคุณลุงยามครับแล้วก็ผมให้ลุงยาม
อ๋อครับ
กินงั้นนะผมมาเก็บจานนะครับ
โอเคครับ
นะครับครับขอบคุณครับ ก็นะครับก็ อี พี นะครับลุงยามก็บอกว่าข้าวค่อนข้างจะนิ่มครับและไก่ก็รสชาติ กลมกลมกล่อมและก็ดีมากนะครับก็ สุดท้ายนี้ครับก็อยากจะปิดคลิปนะครับก็อย่าลืม กดติดตามช่อง KAOZEN นะครับแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปต่างๆของช่อง KAOZEN ด้วยนะครับก็ วันนี้ไปแล้วครับขอบคุณครับ จุบกล้องเอ้ยกล้องเดินมาดิ โดนรถชนไหม